อ่าแล้วแล้วเราก็มาถึงมาลัยฟาร์มชะอำนะคะ เย้ เราหาที่จอดรถกันแล้วเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย ช้างน้อยโอเคไหม โอเค เขาไม่มีค่าเข้าแต่เขาขายเป็นตะกร้าละร้อย ตะกร้าละร้อยอาหารสัตว์
หนึ่งถึงสองคนหนึ่งตะกร้า ถ้าสามถึงสี่คนก็สองตะกร้า
เอาไปสองตะกร้าไป อ๋อแล้วเราเข้ามาในมาลัยเฮ้ยตัวอะไรมันแช่น้ำมันอ่ะ เฮ้ยช้างตัวอะไรอ่ะ ควายน้ำพี่เอ็มบอกควายน้ำ ไหนหงส์ อันไหนเป็ดอันไหนเดี๋ยวนี้มันตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นรูปปั้น
มันเป็นรูปปั้นเหรอ
เออเป็นรูปปั้นนั่นน่ะ
เฮ้ยจมูกมันขยับได้ด้วยรูปปั้นเนี้ย
เออเป็นรูปปั้น
จมูกมันขยับได้นะเนี่ย ฮะ
มันเป็นของจริงค่ะทุกคนอุ้ยมีไก่ด้วย
ไหนมีไก่ เออมันเป็นรูปปั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยมันเท่มากเอ้าเขาลืมตาได้ด้วยช้าง ดูดิ มันมาเล่นน้ำอุ้ย <laughs> โอ้โหเย็นสบาย อ่าเย็นสบายที่นี่มาลัยฟาร์มนะชะอำโอ้สัตว์เยอะแยะเลย กว้างด้วย เขาไม่เก็บค่าเข้านะคะเขาขายตะกร้าอาหารตะกร้าละร้อย เราเข้าไปดูกัน เอาให้หนูด้วยอ่ะ โห อ้าวเดินไปเรื่อยๆยังมีอีกเยอะเดี๋ยวไม่ถึงอัปปาก้านะ อันนี้ตัวนี้เขาเก่า ด้วยมันมันฉลาดนะมันมารออยู่ริมทางเดินเลย อุ้ยควายตัวเบอเริ่มเลย เฮ้ยเอ็มจับเขาเขาได้ด้วยเหรอ พี่เอ็มจับเขาเขาด้วยอ่ะ กวางอูฐ ม้า เฮ้ยสามแยกนี่สามสามสัตว์เลยนะดูดิมันชะเง้อเนี่ย ดูดิสามสัตว์ชะเง้อเนี่ยเอ็มดูดิ มุมนั้นเอ็มจะให้อะไรให้ม้าให้ควายหรือให้แกะ เนี่ยเอ็มสามทางเนี่ย <laughs> พี่เอ็มให้ไม่ถูกเลยให้ลาพี่เอ็มให้ลา อันนั้นลาป่ะเอ็ม อันนั้นลา <laughs>
จมูกนิ่มมากเลยอ่ะ
เหรอดูดิพวกเขาชะเง้อหาพี่เอ็มใหญ่เลยอะ เอาให้หนูด้วยอ่ะ โห อ้าวเดินไปเรื่อยๆยังมีอีกเยอะเดี๋ยวไม่ถึงอัปปาก้านะ ด้วยมันมันฉลาดนะมันมารออยู่ริมทางเดินเลย หุ้ยควายตัวเบ้อเริ่มเลย เฮ้ยเอ็มจับเขาเขาได้ด้วยเหรอ พี่เอ็มจับเขาเขาด้วยอ่ะ กวางอูฐ ม้า
ลาละลา
ลา
เฮ้ยสามแยกนี่สามสามสัตว์เลยนะดูดิมันชะเง้อเนี่ย ดูดิสามสัตว์ชะเง้อเนี่ยเอ็มดูดิ มุมนั้นเอ็มจะให้อะไรให้ม้าให้ควายหรือให้แกะ เนี่ยเอ็มสามทางเนี่ย <laughs> พี่เอ็มให้ไม่ถูกเลยให้ลาพี่เอ็มให้ลา อันนั้นลาป่ะเอ็ม อันนั้นลา <laughs>
จมูกนิ่มมากเลยอ่ะ
เหรอดูดิพวกเขาชะเง้อหาพี่เอ็มใหญ่เลยอะ เริ่มเลย อุ้ย
ให้อูฐเปล่า
ให้ดิ
เขาให้เอากล้วยให้อูฐ
เอาดิเดี๋ยวเอาตังค์หยอดให้เขา
กล้วยตก
เอา
อาช้าง
โอ้โห
บ้านเราก็มีเยอะแยะวันหลังเราตัดกล้วยบ้านเลย
เออ
เราทำสี่อันเลยนะ
เออ
ทีละลูกทีละลูกอ่ะถือ
โอ้โห
มันมีกี่ลูก
โอ้โห
ให้ไปแล้วหนึ่งลูกเอาไปหนึ่งลูก
ป้าสนใจข้างหลังหน่อยแกะตัวนึงอ่ะสนใจเขาหน่อย
อย่าไปโดนเสื้อนะยางเสื้อเนี่ยเพราะว่า
อ่าสนใจหนูหน่อย
ทุกคนไม่เคยรู้หรอก
อูฐมันตัวใหญ่จริงๆเลยเนาะ
มันตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ แล้วเขาขึ้นไปขี่อูฐยังไงเนี่ยมันสูงขนาดนี้ อ๋อมันต้องให้อูฐย่อลงมาเนาะโอ้โห โตอูฐอุ้ยตัวเบ้อเริ่มเลยอูฐ
มันแบ่งได้ปะวะ
น้องแบ่งเอา
ชื่อนกเลีย
นกเลียนกเลีย
นกเลียพันแปด
พี่ป้อนให้อันนี้ก็ได้
คล้ายๆนกกระจอกเทศ
พี่เอ็มให้อะไรเนี่ย
อาหารนก
อะไรอ่ะ
ตะกี้มันตีกันด้วย
เหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
ป้าบอกว่าลองมันจิก
โดนมือเปล่า
จิกนิ้วมันไม่ได้จิกหาง
ก็ป้าบอกแล้วว่ามึงต้องคอยดู
ทำไมอ่ะ
เขาเขียนไว้อยู่แล้วว่าให้ระวังเนี่ยเห็น้นะ
โอ
อุ้ย
การให้อาหารสัตว์ควร
โอ้ยหมดแล้วป้า
อ้าว อ้าว
ให้มันเถอะ
แล้วป้าทำอะไรของป้า
ป้าดูไปข้างนี้มันมาขโมยข้างนี้
ป้า ป้า ป้าโดนขโมยอาหารไปทั้งกำเลย ป้าเฝ้ายังไง
เออป้าถึงบอกมึงต้องระวังถ้ามันมองมา
ระวัง
มันมองมาที่มือมึงรีบ
มดเหรอมดออกเลยเอาขยับออกจากรองเท้า
ระวังนกจิก
อ่าหนูอยากกินอีกอ่ะดูจีเขาเดินตามขนาดนี้ป้า ดูจี
เอาไปกำมือหนึ่งแล้ว
อ่าเอาให้หนูอีกเนาะ bye bye หมดแล้วนะ
เนี่ยเขาอุตส่าห์เขียนว่าให้ระวังนกจิก เหมือนอีมูอ่ะอีมูเขามี
โอ้ยมันยื่นหัวออกมาได้เลยขนาดนี้โอ้
อีมูอ่ะเขามีสามนิ้วนะช้าง
พี่เอ็ม
ถ้านกกระจอกเทศจะมีแค่สองนิ้วนิ้วเท้าเขาอะ
ทุกคนเราจะป้อนอาหารกวาง
เอาเลย
เนี่ยเขาเขานุ่มมากเลยนะเอาไปทำยาได้เลยอ่ะ
เขากว้าง
เดี๋ยวให้ให้ช้างป้อนตัวนี้นะแล้วป้าจะจับเขาให้ดู
ทุกคนครับ ถ้าเขาเผลอกัดแล้วว่ามันกำลังดึงทุกคนห้ามจับเอาไว้นะทุกคนต้องปล่อยเลย
อ่ะอ่าต้องให้จับก่อนถึงจะให้กิน ต้องให้จับก่อนเออเนี่ยเนี่ยนุ่มมากเลยเออเนี่ยนุ่มมากเลยเนี่ยเนี่ยเขาเขานุ่มมากเลย
อืม
ปลามันเย่งละ
มันแอบมาแย่งจากมืออีกแล้ว
วันหลังตัดให้ช้างถือตะกร้าแล้วพ่อพ่อไปจับก็ได้ปะ
<laughs>
เออเอาหน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าปกป้องทรัพย์สินตัวเองไม่ได้ <laughs> โดนคนขโมยไอ้โดนสัตว์ขโมยกิน
ไอ้สะพานนี้อย่าไปโยกไว้ครับ
<laughs> หงเขาว่ายปูดปูดมาเลยอ่ะ
ทั้งปลาทั้งโขงปลาเอ้ย
เออเอาโอเคก็ก็คนละถ้วย
อ่ะคนละถ้วยไปแล้วเดี๋ยวหยอดเงินให้เขา
เอ้ยจับทีละเม็ดโยนไปดิ ไป
เอาให้อาหารหงหน่อย
อยากจับ เรียกโอ้เยอะๆหน่อย เออกำมือหนึ่งแล้วก็โยนไป
ให้อาหารหงหน่อย
โยนไปให้หงดิโอ้หงไม่ถึงเลย
โอ้ยปลาเต็มเลยโอ้ยปลาเต็มเลย
อ่าเยอะๆหน่อยเดี๋ยวป้าเทให้ดู
ปลาไปนู่นเลย
นี่ช้างก็กำแบบนี้นะ แล้วก็โยนให้หงอ่ะหง
ฟิว
กินไม่ได้
กลายเป็นว่าปลาแย่งกินหมด
แก อย่างนี้เขาเรียกว่าแกล้งหงหงตกใจหงไปดีกว่า
หง อดกิน โน่นเราไปข้างบนไหมขึ้นสะพานแล้วไปให้
เออ
สะพานโยกจะขึ้นเปล่า
ไม่
อุ้ยใช่ ใครเดินชนใครขอโทษเร็วพี่เอ็มเดินชนน้องหรือน้องชนพี่
น้องเขาเดินมาหา
<laughs> อันนี้เลย โอ้ยหงว่ายมาหาเลย
ช้างถือไว้อย่าให้อาหารหล่นไปปลามันจะได้ไม่มาไล่เขา
อ่ะ ว้ายโดนมือเปล่า เสียวเลยต้องระวังเขาจิกพวกปากแหลมๆดีมันโดนถ้วยไม่โดนมือ ตกใจหมดเลย
ตะกี้ช้างโยน ตรงนู้นน่ะแล้วป้าโยนอาหารเม็ดไปแล้วป้าหมุนตักมาเขาเขาเล็มหมด เขาเล็มมันจิกอยู่ เขาจะมีเขาไปกิน
อันนี้บ้านหงดำ
โอ้ไม่ต้องแย่งกัน
หงส์อะดุ ตอนนี้เรามาอยู่มาลัยฟาร์มนะชะอำดินแดนของคนรักสัตว์
ดีนะคะท่านผู้ชมมันจิกถ้วยแต่มันไม่จิกโชคดีไปหน่อย
เออดีว่าอาหารเนี่ยน้องๆเวลามาให้อาหารสัตว์ต้องระวังนะ สัตว์มันจะจิกมือเอา เอาช้างเร็ว อ่าช้างก็มีช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทยครับ อยู่ใน YouTube ครับ <laughs> เป็นไงล่ะเอ็มพันหมดแล้วแล้วทำไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวให้มันคลายตัว หมุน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 พี่เอ็มออก เอาเออหมุนพี่เอ็มออกเอาหมุนหมุน ช้างพอเห็นไหมตัวเองเอาเหวี่ยงออกมาแล้ว <laughs> มันจะล่วงไหมเนี่ย ช้างปล่อยช้างปล่อยแล้วเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงออก เหวี่ยงออก ปล่อยปล่อยเขาป้าเหวี่ยงเขาออกดิช้างออกมา ให้ เอาคลายแล้วคลายแล้วคลายแล้ว เดี๋ยวมันจะหมุนกลับเพราะเอ็มน้ำหนักเยอะ <laughs> เอาเอาแกล้งกันไปเอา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 เล่นอะไรกันเนี่ยเอาเอา <laughs> ช้างหลบช้างหลบมันจะเหวี่ยงวงใหญ่ขึ้นเอ็มจับแน่นๆอ่า <laughs> หมุนกลับเหมือนเดิมหมุนกลับเหมือนเดิม <laughs> เอ็มจอดดีๆนะเอ็มกอดดีๆนะ <laughs> เมาเมาเมา ช้างออกมาออกมาเขายังเหวี่ยงอยู่เขาหมุนกลับเองแล้วเขาหมุนกลับเองแล้วเขาหมุนกลับแล้ว <laughs> <laughs> ดูเมนูที่นี่ สเต็กเลยครับ กวาง สเต็กเลยครับ นกกระจอกเทศ สเต็กเลยครับจระเข้ อันนี้ผัดกะเพราเนื้อจระเข้ ถ้าอยากกินมาลัยฟาร์มครับเชิญ นี่มีกะเพราหมูด้วยกะเพราเนื้อด้วย โอ้โห นี่ร้านนี้เลย อะไรนะ
สเต็กจระเข้สองร้อยสเต็กกวางสามร้อยสเต็กกระจอกเทศสองร้อยห้าสิบ
อ้าวยิ้มหน่อย เอายืน ยิ้มหน่อยแล้วเอ็ม เขาไปยืนข้างป้าวิวสวย สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เอาแมสออกด้วยสิ โชว์โฉมโฉมหน้าครอบครัวหล่อๆหน่อยเอ็ม สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ให้โยกด้วย โอเค ว้าว นี่เราเดินเข้ามาข้างในนะ ที่กว้างมากเลย ตัวอะไรเนี่ย แพะ แกะ ว้าว แพะแบง แบงกอ แบ็คแบงกอ
เสียงมันแก่นะไมครับเลย
ใช่ <laughs> เอ้ย มีนมด้วย ป้อนนมแพะ เฮ้ย เต่าบุกแล้ว เต่าบุก เต่าบุกแล้ว ระวังโดนขาเอ็ม เฮ้ย เต่ามันลากตะกร้าไปแล้ว เอา เอา เต่าลากตะกร้าไปแล้ว เอา เอา เอาไปทั้งตะกร้าเลย เอา เต่าเอาตะกร้าไปแล้วอ่ะ เอา เต่าที่นี่มันเดินกันยั้วเยี้ยเลย เอา เอ้ย ช้างอย่าเพิ่งลงนะ ข้างหลังเต่า เดี๋ยวมันงับเอา เอ้ย เต่ามาตะกร้าไปแล้วทำไงอ่ะ มันไปไม่ได้เอาตะกร้าออกให้เขาหน่อย มันติด มันติดเต่าข้างในอ่ะ มันติดกระดองเขาแล้ว อุ้ยหักเลย ตะกร้าหักแล้ว เอ็มเอาขาเตะตะกร้าได้เปล่า เออ เต่าสองพวกยกตีกัน มันมุ่งหน้าจะตีกันแล้ว ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว เออ ชนกันแล้ว โอ้ เต่าชนกัน ไม่รู้ เอ้ย หลบเร็ว มันเดินอะไรของมันเนี่ย นั่นน่ะดิ แม่งงว่าเต่าเขาจะทำอะไร เอ้ยป้า อ๋อเขาจะกินป้าอันนี้เขาจะกิน ขยับให้เขาหน่อย เอ้ย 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 เฮ้ยมันต้องมีไม้คีมหนีบให้เขาดีกว่าเสียวมือ ช้างเต่ามันมันตามหาช้างเพื่ออะไรอ่ะเขาจะกินเหรอ เขาจะกินเขา ให้ให้ช้างให้ไม่ได้มันมันอันตรายอ่ะลูก วางไว้แว่งแว่งให้เขางาบได้ เขาจะงาบได้เอออันเนี้ยปลอดภัย เขาจะกินข้าวโพดนี่เองเขาถึงเดินตามพวกเรา
อยากลองขี่เต่าอ่ะ
จะไปรับน้ำหนักได้ไงหรอ
ด้วย
ข้างหลังแมวเบงกอโอ้ยมันเป็นแมว
อันนี้มันเป็นแครอท
แมวเบงกอน่ากลัวจริง
เขาอายุมากกว่าป้าอีกนะป้าต้อง
เต่ามันเดินกันยั้วเยี้ยเลยเอา ไปกดเขาทำไมล่ะเอา นี่นี่จะเป็นรถไฟกันเหรือไง
หลังก็มีแต่ทราย
อันนี้นกกระจอกเทศละ ไปดูช้างเมื่อกี้ที่